เช้า ของวันใหม่ ปีใหม่ เป็นวันที่สาม เช้าของวันที่สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามวันแล้วท่านผู้ชม ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา หลายหลายท่าน ท่องในใจตนเอง ว่าจะเป็นปีเก่าจะเป็นปีใหม่ ก็อยู่ที่เราว่างั้น โอ้ยนะครับท่านผู้ชมเห็นดาวเพชร เห็นดาวเพชรเห็นดาว หมูชัง หรือดาวอะไรดาวพระศุกร์ อยู่ระหว่างกิ่ง ต้นปาล์ม ทางทิศตะวันออก ซึ่งขณะนี้ พระสุริยะ พระอาทิตย์กำลังส่องสว่างขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศโลกเรา ส่วนหนึ่งของโลก ของจังหวัดสกลนครท่านผู้ชม ได้ดูได้ฟัง ทราบข่าวคราว พี่น้องทางประเทศญี่ปุ่นโอ้นะครับท่านผู้ชม ใจหาย ได้เห็นสภาพได้ดูแล้วก็ น่าสงสารเขาจริงๆนะครับเป็นเกาะยาวๆอยู่กลางทะเล อยู่บนโลกใบนี้ดินแดนแห่ง อาทิตย์อุทัยหรือพระอาทิตย์ขึ้น แต่ เจอความหฤโหดของโลก โดยเฉพาะแกนกลางของโลกส่วนหนึ่งได้ทำให้เกิดแผ่นดินไหวท่านผู้ชม แต่พอหันมามองดู นะครับ แถบเอเชียใต้ประเทศของเราโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ เรายังมีความอุดมสมบูรณ์ยังมีความสุขกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต นี่คือทางด้านทิศตะวันตก นี่คือพระจันทร์นะครับ ครึ่งซีก อยู่ตรงกลางท้องฟ้า นี่คือทางทิศเหนือ นะครับ และนี่คือทางทิศตะวันออก ทิศใต้ ตะวันตก ออก และนี่คือทางทิศเหนือท่านผู้ชม ความงดงามของธรรมชาติ ที่หากประเทศไหนรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ นั่นคือป่าไม้ซึ่งถือว่าเป็นต้นน้ำลำธาร ก็จะทำให้สภาพแวดล้อมนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความเสมอภาค ความพร้อมเพรียง ความอุดมสมบูรณ์ ก็ขอให้นะครับ พี่น้องชาวไทยของเราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม โลกสดใส จังหวัดชุมชนหมู่บ้าน สดใสด้วยมือเรานะท่านผู้ชม ขอให้บรรยากาศนี้นะครับ ท่านผู้ชมได้ชมและให้มีความสุข รักโลก รักจังหวัด อำเภอ ตำบลหมู่บ้านชุมชนของเราให้มากๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชม คงจะมีความสุข ขอให้ประเทศไทยและโลก มีความสมดุลมีความสุขร่วมกัน ขอให้อย่าได้รับข่าวร้ายต่างๆ ทั่วโลกเลยขอให้ทุกท่านพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่าน ไปสู่จุดหมายปลายทาง ด้วยความปรารถนาดีจากสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก สวัสดีครับ